สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 10 เรื่องการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ข้อที่ 1 คำชี้แจง แสดงวิธีหาผลลบของเศษส่วนต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เศษ3ส่วน5ลบเศษ2ส่วน5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ เศษ3ส่วน5ลบเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ3ลบเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ1ส่วน5ดังนั้นเศษ3ส่วน5ลบเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ1ส่วน5ข้อที่ 2 เศษ6ส่วน8ลบเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ2ส่วน8ข้อที่ 3 เศษ5ส่วน9ลบเศษ1ส่วน9เท่ากับเศษ4ส่วน9ข้อที่ 4 เศษ9ส่วน10ลบเศษ3ส่วน10เท่ากับเศษ6ส่วน10ข้อที่ 5 เศษ10ส่วน14ลบเศษ7ส่วน14เท่ากับเศษ3ส่วน14ข้อที่ 6 เศษ15ส่วน17ลบเศษ6ส่วน17เท่ากับเศษ9ส่วน17ข้อที่ 7 เศษ13ส่วน21ลบเศษ5ส่วน21เท่ากับเศษ8ส่วน21ข้อที่ 8 เศษ24ส่วน25ลบเศษ11ส่วน25เท่ากับเศษ13ส่วน25เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 11 ข้อที่ 2 คำชี้แจง โยงเส้นจับคู่โจทย์การลบเศษส่วนกับผลลบให้ถูกต้อง เศษ5ส่วน6ลบเศษ3ส่วน6เท่ากับเศษ2ส่วน6เศษ12ส่วน19ลบเศษ7ส่วน19เท่ากับเศษ5ส่วน19เศษ10ส่วน16ลบเศษ8ส่วน16เท่ากับเศษ2ส่วน16เศษ14ส่วน16ลบเศษ9ส่วน16เท่ากับเศษ5ส่วน16เศษ6ส่วน6ลบเศษ2ส่วน6เท่ากับเศษ4ส่วน6เศษ17ส่วน19ลบเศษ5ส่วน19เท่ากับเศษ12ส่วน19ข้อที่ 3 คำชี้แจง เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ 1 เศษ3ส่วน4ลบเศษ1ส่วน4มากกว่าเศษ4ส่วน4ลบเศษ3ส่วน4ข้อที่ 2 เศษ8ส่วน9ลบเศษ4ส่วน9น้อยกว่าเศษ7ส่วน9ลบเศษ2ส่วน9ข้อที่ 3 เศษ6ส่วน11ลบเศษ3ส่วน11น้อยกว่าเศษ9ส่วน11ลบเศษ5ส่วน11ข้อที่ 4 เศษ12ส่วน15ลบเศษ6ส่วน15เท่ากับเศษ14ส่วน15ลบเศษ8ส่วน15ข้อที่ 5 เศษ21ส่วน24ลบเศษ16ส่วน24เท่ากับเศษ18ส่วน24ลบเศษ13ส่วน24ข้อที่ 6 เศษ23ส่วน30ลบเศษ17ส่วน30มากกว่าเศษ29ส่วน30ลบเศษ25ส่วน30โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้ 1. การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา เพื่อหาสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ 2. การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เพื่อให้ทราบว่าต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีใด 3. การแก้ปัญหา ดำเนินแก้ปัญหาตามที่วางแผนไว้ และ 4. การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้มีความถูกต้องและสมเหตุสมผล โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน พ่อใช้เชือกไปเศษ3ส่วน5เมตร ยังเหลือเชือกอีกเศษ1ส่วน5เมตร เดิมพ่อมีเชือกทั้งหมดกี่เมตร ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ พ่อใช้เชือกไปเศษ3ส่วน5เมตร ยังเหลือเชือกอีกเศษ1ส่วน5เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ เดิมพ่อมีเชือกทั้งหมดกี่เมตร ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้สามารถทำได้โดยการสร้างรูปบาร์โมเดลค่ะ โดยที่รูปบาร์โมเดลจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนส่วนละเท่าๆกัน ส่วนที่พ่อใช้เชือกไปแล้วคือเศษ3ส่วน5เมตร ให้นักเรียนระบายสี 3 ส่วน และเหลือเชือกอีกเศษ1ส่วน5เมตร ระบายสีอีก 1 ส่วน ดังนั้น เดิมพ่อมีเชือกทั้งหมดเศษ4ส่วน5เมตรค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้คือ เศษ3ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ พ่อใช้เชือกไปเศษ3ส่วน5เมตร ยังเหลือเชือกอีกเศษ1ส่วน5เมตร แสดงว่า เดิมพ่อมีเชือกทั้งหมดเศษ3ส่วน5บวกเศษ1ส่วน5เท่ากับเศษ4ส่วน5เมตร ขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน5และเศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน5ดังนั้นเศษ4ส่วน5จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างต่อไป ขวดใบหนึ่งมีน้ำเศษ8ส่วน10ลิตร ดื่มไปเศษ5ส่วน10ลิตร จะเหลือน้ำในขวดกี่ลิตร ขั้นที่ 1 การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ขวดใบหนึ่งมีน้ำเศษ8ส่วน10ลิตร ดื่มไปเศษ5ส่วน10ลิตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ จะเหลือน้ำในขวดกี่ลิตร ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เราสามารถวางแผนแก้โจทย์ปัญหาได้ โดยการสร้างรูปบาร์โมเดลค่ะ โดยรูปบาร์โมเดลนี้ให้นักเรียนแบ่งออกเป็น 10 ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน ขวดใบนี้มีน้ำอยู่เศษ8ส่วน10ลิตร เราสามารถทำได้โดยการระบายสีลงไป 8 ส่วนค่ะ หลังจากนั้นดื่มไปเศษ5ส่วน10ลิตร เศษ5ส่วน10ลิตรนี้คือส่วนที่เราดื่มไปแล้ว ดังนั้นขวดน้ำใบนี้จึงต้องมีน้ำเหลือน้อยลงค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์เศษ8ส่วน10ลบเศษ5ส่วน10เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ขวดใบหนึ่งมีน้ำเศษ8ส่วน10ลิตร ดื่มไปเศษ5ส่วน10ลิตร จะเหลือน้ำในขวดเศษ8ส่วน10ลบเศษ5ส่วน10เท่ากับเศษ3ส่วน10ลิตร ขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจากเศษ3ส่วน10น้อยกว่าเศษ8ส่วน10ดังนั้นเศษ3ส่วน10จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มสีม่วง หน้าที่ 12 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 12 เรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วน คำชี้แจง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำ ข้อที่ 1 โตใช้ดินน้ำมันเศษ2ส่วน5ก้อน ปั้นรูปช้าง และใช้ดินน้ำมันอีกเศษ1ส่วน5ก้อน ปั้นรูปเสือ โตใช้ดินน้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 1 การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา โดยการเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และสิ่งที่โจทย์ถาม ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการสร้างรูปบาร์โมเดล แสดงจำนวนดินน้ำมันที่โตใช้ไปทั้งหมด โดยแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน 2 ส่วนแรก แทนจำนวนดินน้ำมันที่โตใช้ในการปั้นรูปช้าง และอีก 1 ส่วน แทนดินน้ำมันที่โตใช้ในการปั้นรูปเสือ ดังนั้น ปริมาณดินน้ำมันที่โตปั้นรูปช้างและรูปเสือจึงต้องมีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหา ทำได้โดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงวิธีทำ และหาคำตอบ และขั้นตอนที่ 4 การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ